อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิวะฮดะอัสศอลาตุวัสสลามุอะลามันลานบียะบะดะอัมมาบะดุยินดีต้อนรับนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือว่าเป็นผู้รับชมหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างกล้องนะครับต้องเอ่ยนามหลายๆท่านนะครับไซฟุลลอฮ์บารูดฮานีฟนะครับฮาบีบแล้วก็อัสรีนะครับที่มาช่วยเซตกล้องในวันนี้นะครับกับรายการของเรานะครับคืออะกีดะตุสสลัฟเป็นหลักความเชื่อ ที่มีบรรทัดฐานมาจากอัลกุรอานและซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่ผมคัดสรรหนังสือมาก็คือหนังสือตะมามุนมินนะบิชะรฮิอิอ์ติกอดอะลิสซุนนะห์ของท่านอบูบักรอันอิสมาอิลี ซึ่งคนที่อธิบายหนังสือเล่มนี้นะครับก็คืออาจารย์ท่านหนึ่งในมหาลัยอิสลามมหานครมะดีนะห์และก็เป็นอาจารย์ที่สอนอยู่ที่มัสยิดนบวีนะครับ พี่น้องครับ ผู้ประพันธ์คนนี้ก็คือเป็นคนที่เกิดอยู่ในช่วงยุคสลัฟท้ายๆมีอายุ90กว่าปี และท่านเสียมานานแล้วแต่ว่าผลงานของท่านยังถูกจารึกไว้ ตอนนี้เรามาถึงหน้าที่40แล้ว ท่านมุซอนนิฟผู้ประพันธ์ก็คือท่านอบูบักรอันอิสมาอิลีท่านบอกนะครับจากเรื่องเดิมก็คือเรื่องว่าบรรดานักหะดีษหรือชาวซุนนะห์จะยืนยันว่าพระองค์อัลลอฮ์ทรงมีพระพักตร์ พระองค์อัลลอฮ์ทรงได้ยินพระองค์อัลลอฮ์ทรงเห็นพระองค์อัลลอฮ์ทรงมีความรู้พระองค์อัลลอฮ์ทรงมีพลังพระองค์อัลลอฮ์ทรงมีอำนาจและก็พระองค์อัลลอฮ์ทรงพูดด้วยนะครับแน่นอนครับว่าเมื่อเขาพูดเกริ่นนำมาเรียบร้อยคนที่อยู่ในยุคซะลัฟเขาจะยกตัวบทหลักฐานตามซึ่งบ่งบอกถึงการยอมจำนนต่อหลักฐาน ท่าน มุซอนนิฟหรือผู้ประพันธ์ได้บอกว่าวะลากินกะมากอละตะบารอกะวะตะอาลาวะยะบกอวะจุฮุร็อบบิกะ ทว่าดังที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงได้กล่าวไว้ ทรงตรัสเอาไว้ว่าพระพักตร์ของพระองค์ พระผู้อภิบาลของเจ้านั้นยังคงเหลืออยู่ยังคงดำรงอยู่นั่นเอง วะกอละและพระองค์อัลลอฮ์บอกว่าอันซะละฮูบิอิลมิฮิพระองค์อัลลอฮ์ทรงประทานมาด้วยกับความรู้ของพระองค์ นะครับวะกอละลายุฮีตูนบิชัยอินมินอิลมิฮิอิลลาบิมาชา ไม่มีสิ่งใดจะมาตระหนัก หรือว่าห้อมล้อมความรู้ของจากพระองค์ได้นอกจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงประสงค์เท่านั้น นะครับวะกอละฟะลิลลาฮิลอิซซะตุญะมีอา นะครับพระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่าดังนั้นสำหรับพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงมีอำนาจ ทุกสรรพสิ่งทุกอย่าง วะกอละวัสสมาอะบะไนนาฮาบิไอดิน และพระองค์อัลลอฮ์ทรงตรัสว่าและชั้นฟ้าทั้งหลายเราได้สร้างมันด้วยกับอำนาจ นะครับ วะกอละ พระองค์อัลลอฮ์ทรงตรัสว่าอาวะลัมยะเราอันนัลลอฮะลลซีคอละกอฮุมฮุวะอะชัดดุมินฮุมกุวะ พวกเขาไม่เห็นดอกหรือว่าแท้จริงพระองค์อัลลอฮ์ทรงสร้างพวกเขา ทรงสร้างพวกเขาในหมู่พวกเขาเองพระองค์อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงที่ มีพละ กำลังอำนาจมากที่สุด วะกอละตะอาลาอินนัลลอฮะฮุวัรรอซากุซุนกุวะตินมะตีนและพระองค์อัลลอฮ์ทรงตรัสว่าแท้จริงพระองค์อัลลอฮ์เป็นผู้ให้ริสกีเป็นเจ้าของพลังอำนาจอันสมบูรณ์แบบ หามีผู้ใดเปรียบอันนี้คือตัวบทจากอายะอัลกุรอานทีนี้ นักวิชาการที่ยิ่งใหญ่ก็คือคนที่อธิบายท่านได้บอกนะครับเวลาเรียนหนังสือเวลาสูงขึ้นเขาจะเรียนตัวมาตันก็คือตัวบทใช่ไหมและนักวิชาการจะมาอธิบายด้านล่างเนี่ยอธิบายตัวบทด้านบน ท่านบอกว่าผู้ที่ประพันธ์เนี่ยได้ยืนยันคุณลักษณะข้างต้นตามแนวทางของอาลุลหะดีษอาลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์หรือแนวทางซาลาฟีคือยืนยันยังไงอ่ะ อัสรียืนยันยังไงยืนยันอิมรอรุฮากะมาจาอัตยืนยัน ดังกล่าวนั้นปล่อยให้มีมาดังที่มีมาในตัวบทดังกล่าว โดยให้มีความสอดคล้องและเหมาะสม กับตัวบทหลักฐานนุซูสชะรียะห์ หรือชะรีอะห์บทหลักฐานทางด้านศาสนาแปลว่าอัลกุรอานกล่าวอย่างไรหะดีษกล่าวอย่างไรเรายืนยันไปตามนั้น ผู้ประพันธ์ได้ ยกหลักฐานวะยะบกอวะจุฮุร็อบบิกะซุนจลาลิวัลอิครอม พระพักตร์ ใบหน้าของพระผู้อภิบาลของเจ้านั้นยังคงอยู่ เป็นผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงมีเกียรติ นักวิชาการบอกว่านี่เป็นการยืนยันถึงคุณลักษณะว่าอัลลอฮ์มีพระพักตร์ มีใบหน้า บนความเหมาะสมและความยิ่งใหญ่ของพระองค์โดย 1. มินกอยรีตักยีฟินไม่ให้รูปแบบวิธีการ ว่าหน้าของอัลลอฮ์เป็นแบบนี้นี้นี้ไม่อนุญาต มินกอยรีตัมซีริน2ไม่มีการเปรียบเทียบว่าอัลลอฮ์มีหน้าเหมือนกับสิ่งถูกสร้างไม่มีการให้การเปรียบเทียบว่ามินกอยรีตัชบีฮินและไม่มีการให้ความคล้ายคลึงว่าอัลลอฮ์มีพระพักตร์ก็ต้องเหมือนกับของมนุษย์ไม่อนุญาตนะครับว่ามินกอยรีตาตีลินซีโดยไม่ให้การมีการปฏิเสธต่อตัวบทหลักฐานนั้น อัลกุรอานกล่าวมาไม่ให้วิธีการไม่ให้รูปแบบวิธีการใช่ไหมไม่ให้รูปแบบวิธีการไม่เปรียบเทียบให้คล้ายคลึงและก็ไม่ปฏิเสธตัวบทนี่คือจุดยืนของชาวซุนนะห์ดังนั้นความหมายที่บอกว่าพระองค์อัลเลาะห์ทรงมีใบหน้ามีพระพักตร์ก็มีพระพักตร์ฮะกีกีก็คือพระพักตร์จริงๆและพระพักตร์ของพระองค์ก็คือใบหน้าของพระองค์นั้นไลซากะวูจูฮินมัคลูกีนไม่ได้เหมือนกับใบหน้าของสิ่งถูกสร้างนี่คือแนวทางซุนนะห์ และคุณลักษณะของใบหน้าของพระองค์อัลเลาะห์ก็เป็นที่รู้กันครับว่าเป็นคุณลักษณะซาตียะห์ ซาตียะห์แปลว่าอะไร เอาละฮานิฟซาตียะห์แปลว่าอะไร ซาติยะห์แปลว่าอัตมันตัวตนของพระองค์ นะครับแปลว่าอัตมันตัวตน ก็คือเป็นซิฟัตเฉพาะส่วนตัวของพระองค์คุณลักษณะส่วนตัวของพระองค์ วันมุซอนนิฟูและผู้ประพันธ์ก็ได้ยกหลักฐานนี้มาเป็นเพื่อยืนยันถึงคุณลักษณะว่าอัลลอฮ์มีพระพักตร์ทำไมต้องยืนยันในบ้านเรามีคนปฏิเสธนะ ว่าอัลลอฮ์ไม่มีพระพักตร์หรอกมีไม่ได้เดี๋ยวมันต้องเหมือนมนุษย์มีปุ๊บคิดในสติปัญญาเอ้ยมันต้องเหมือนวาญิบต้องเหมือนเลย ปฏิเสธตัวบทหลักฐานแม้จะเป็นอายะห์อัลกุรอานก็ตามนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกซึ่งดังกล่าวนี้มันเคยเกิดขึ้นในอดีตคนที่ปฏิเสธตัวบทอัลกุรอานและซุนนะห์นั่นก็คือหนึ่งในนั้นคือเป็นหลักฐานในการตอบโต้กลุ่มญะฮ์มียะห์ กลุ่มญะฮ์มียะห์นี้ปฏิเสธทั้งหมดในอัลกุรอานเลยคุณลักษณะของอัลลอฮ์ไม่มีเลย นะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าอัลลอฮ์นั้นมีพระพักตร์ที่แท้จริงเพราะไอ้พวกนี้ปฏิเสธว่าอัลลอฮ์ไม่มีพระพักตร์มีไม่ได้ถ้ามีต้องเหมือนมีมือไม่ได้มีต้องเหมือนอัลลอฮ์อยู่บนไม่ได้เมื่อบนก็ต้องเหมือนนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดด้วยกับการตีความที่เสียหายบางคนในหมู่อาลุนบิดอะห์หรือคนที่เป็นพวกญะฮ์มียะห์มุอ์ตะซิละห์อาชัยรอห์บางคนตีความพระพักตร์ใบหน้าของพระผู้เป็นเจ้าแปลว่าความดี ไปแปลว่าความดีหรือบางคนไปตีความว่าพระพักตร์ของอัลลอฮ์ตรงนี้หมายถึงทิศกิบละห์บ้าง บางคนก็ไปตีความอะไร มั่วซั่วนะครับไม่ถูกต้องตามหลักการศาสนานี่ไม่อนุญาต และนักวิชาการท่านนี้ก็ได้ยกมาอีกว่าอันซะละฮูบิอิลมิฮิพระองค์อัลลอฮ์ทรงให้ลงมาด้วยกับความรู้ของพระองค์ นะครับ ดังกล่าวนี้เป็นเครื่องยืนยันเพื่อยืนยันว่าอัลลอฮ์มีซิฟัตอะไรซิฟัตความรู้ พระองค์อัลลอฮ์ต้องมีความรู้อันนี้เป็นซิฟะห์เป็นคุณลักษณะให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่มีความเหมาะสม ทุกคนมีความรู้แต่ความรู้ของเราไม่เหมือนความรู้ของพระผู้เป็นเจ้า และความรู้ของพระผู้เป็นเจ้าก็ไม่เหมือนของเราของเราเนี่ยมีรู้และก็ไม่รู้แต่ของพระผู้เป็นเจ้าทุกสรรพสิ่งพระองค์ทรงรู้นะครับนี่คือหลักอะกีดะห์หรือหลักการศรัทธาของคนในยุคซะลัฟ และเช่นเดียวกัน เขาได้บอกว่าซิฟัตนี้เป็นซิฟัตซาตียะห์ที่มาด้วยกับอยู่กับตัวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเกี่ยวพันกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีเวลาใดที่พระองค์อัลลอฮฺจะขาดตกบกพร่องจากความรู้ของพระองค์เลย หมายความว่า แม้ว่าไซฟุลลอฮ์จะอยู่ห้องน้ำพระองค์อัลลอฮ์ก็ทรงรู้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ลับที่แจ้งทำความดีหรือความชั่วนะครับให้มีความยำเกรงมากยิ่งขึ้นคือเราต้องมีความเชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรอบรู้ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดก็ตาม นะครับ เนี่ยมุซอนนิฟผู้ประพันธ์ได้ยกหลักฐานนี้เพื่อตอบโต้พวกญะฮ์มียะห์และพวก กุลาตอันกอดรียะห์พวกกอดรียะห์คือพวกที่ปฏิเสธการกำหนดของพระผู้เป็นเจ้า เขาปฏิเสธยังไงรู้ไหมอัสรี เขาปฏิเสธว่าเนี่ย เราอะนะทำอะทุกอย่าง ที่ลี่กำลังดูคลิปเนี่ย คลิปอะไรไม่ดีนะครับอาจจะดูการ์ตูนอาจจะดูอะไรเงี้ยไม่ดีนะครับ ทีเนี้ย พวกนี้ก็บอกว่าเฮ้ยเราไม่รู้หรอกต้องทำก่อน อัสรีต้องทำความผิดก่อนอัลลอฮ์ถึงจะรู้ นะอูซุบิลละห์นี่คือการปฏิเสธการกำหนดของพระผู้เป็นเจ้าความรอบรู้ของพระผู้เป็นเจ้านะครับและเสียหายซึ่งทำให้สิ้นสภาพจากการเป็นชาวซุนนะห์เลย นะครับดังนั้นความเชื่อที่ถูกต้องคือเชื่อว่า ทั้งก่อนและหลังพระองค์อัลลอฮ์ทรงรอบรู้ไม่มีเวลาใดที่จะไม่มีความรู้เลย นะครับ พระองค์อัลลอฮ์ทรง ตัดอีกว่าฟะลิลลาฮิลอิซซะญะมีอานักวิชาการได้ยกอธิบายว่าดังกล่าวนี้เป็นหลักฐานยืนยันว่าอัลลอฮ์มีคุณลักษณะที่อิซซะ สูงส่งยิ่งใหญ่มีพละ กำลังอำนาจ นะครับ บนความเหมาะสมและความยิ่งใหญ่ของพระองค์โดย ขัดแย้งกับคนที่ชอบไปตีความความหมายดังกล่าวนี้ นะครับ และยกหลักฐานวัสสมาอะบานัยนาฮาบิไอดินและพระองค์อัลลอฮ์ทรงและเราได้สร้างชั้นฟ้าท้องฟ้ามาทั้งหมดด้วยกับอำนาจพลังคำนี้บางคนอาจจะไปเข้าใจผิดไอดินแปลว่ามือไม่ใช่นะครับคนละลากศัพท์กัน ยะดุน ไอดีนะครับแปลว่ามือเหมือนกันแต่อันนี้อาดุนอาดิน ย้ำของมันอาดีไอดีนะครับอันเนี้ยคนละลากศัพท์กันคนละความหมายกัน นั่นเอง วะมาบะดะฮะมินันอายะติอิสบาติซิฟะตินกุวะลิลลาฮิอะลันวะจฮิลลาอิกิบิ นะครับดังกล่าวนี้จากอายะดังกล่าวนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าอัลลอฮ์ทรงมีคุณลักษณะเรื่องของกู้วะอะไรคือกูวะไซฟุลลอฮ์กู้วะมามานากู้วะ พละกำลังอำนาจว่าพระองค์อัลลอฮ์ทรงมีคุณลักษณะคือผู้ทรงมีอำนาจที่มีความเหมาะสมกับความยิ่งใหญ่ของพระองค์ด้วยโดยขัดแย้งกับคนที่ชอบไปตีความจากกลุ่มที่หลงผิดนะครับโดยอ้างว่าคำนี้ไอดินเนี่ยมีจุดประสงค์คือแปลว่าอำนาจ นะครับในอายะเนี่ยหมายถึง บอกว่ามูรอดของมันคืออำนาจแต่จริงๆแล้วความหมายมันคืออำนาจตั้งแต่ต้นอยู่แล้วครับ และเช่นเดียวกันครับทุกคุณลักษณะดังกล่าวนี้ทั้งหมดต้องมีตัวบทจากอัลกุรอานและสุนนะห์วาญิบใครก็ตามที่จะเชื่อเกี่ยวกับพระผู้เป็นเจ้าได้ต้อง ตามตัวบทที่มีมาจากอัลกุรอานและสุนนะห์เท่านั้นไม่อนุญาตให้คิดเอง ไม่อนุญาตให้คิดเอง ประการต่อมาครับ ท่านมุซันนิฟได้กล่าวต่อว่าหรือผู้ประพันธ์ได้กล่าวต่อว่าฟะฮุวะตะอาลาซุนอิลมิวันกุวะติวันกุดรติวัสซัมอิวันบัศริวันกะลามิกะมากอละตะอาลา ดังนั้นพระองค์อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงสูงส่งผู้ทรง เป็นเจ้าของความรู้ เจ้าของพละกำลังอำนาจ เจ้าของทุกความสามารถเป็นผู้ทรงได้ยินเป็นผู้ทรงเห็นเป็นผู้ทรงพูด ดังที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวในอายะนี้ครับวะลิตุสนะอะลาไอนี เพื่อที่เจ้าจะได้สร้างมันให้อยู่ในสายตาของข้า และพระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่าวัสนะอินฟุนกะบิอายุยินาวะวะฮยินาและเจ้าจงสร้างเรือ พูดกับนบีนัวเจ้าจงสร้างเรือ ด้วยกับ การ ที่อยู่ในสายตาของเราและวะวะฮยินาอยู่ในวะฮีของเรา วะกอละตะอาลาฮัตตายัสมะอะกะลามัลลอฮ์ พระองค์อัลลอฮ์ทรงบอกอีกว่าฮัตตายัสมะอะกะลามัลลอฮ์จนกว่าเขาจะได้ยิน ดำรัสพระดำรัสของพระผู้เป็นเจ้าคำพูดของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่ง ชาวซุนนะห์ต้องเชื่อว่าอัลกุรอานนั้นคือกะลามุลลอฮ์ไม่ใช่สิ่งถูกสร้าง กะลามุลลอฮ์แปลว่าอะไร คำพูดของอัลลอฮ์ มีทั้งเสียงและอักษร นะครับมีทั้งเสียงและอักษร ดังนั้นเนี่ยถ้าได้ยินได้แปลว่าต้องมีทั้งเสียงและอักษรด้วยและนี่เองเป็นเครื่องยืนยันว่าคนในยุคสลัฟเชื่อว่า อัลลอฮ์ทรงพูดได้ นะครับอัลลอฮ์ทรงพูดและพูดและต้องได้ยินและเสียงและอักษรวะกอและพระองค์อัลลอฮ์ทรงตรัสอีกว่าวะกัลลัมัลลอฮุมูซาตักลีมา และ พระองค์อัลลอฮ์ทรงพูดกัลละมาทรงพูดคุยกับนบีมูซาตักลีมาเป็นการพูดจริงๆนะครับเป็นมัฟอูลมุตลัก เคยเรียนยังกัลละมัลลอฮุมูซาตักลีมานะครับ ทีนี้ ยืนยันว่าอัลลอฮ์ทรงพูดกับนบีมูซาจริงๆถ้าพูดอย่างไรวัลลอฮุอาลัมแต่แน่นอนพูดจริงๆและพูดอย่างเงี้ยต้องมีเสียงและอักษร นะครับไม่งั้นพูดไม่รู้เรื่อง พูดยังไงแบะแบะแบะไม่ได้ นะครับมีไหม ไม่ได้นะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวอีกว่า อินนามาเกาลุนาลิชัยอิน อิซาอารดนาฮูอันนะกูละละฮูกุนฟะยะกูน แท้จริง คำตัดของเราที่ได้กล่าวกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้น เราจะกล่าวว่ากุน ฟะยะกูน กล่าวว่าจงเป็นและมันก็จะเป็นขึ้นมา แปลว่าพูดนี่มีเสียงมีอักษรไหม กุนเนี่ยมีเสียงมีอักษรไหมมีเสียงและมีอักษร นี่คือคำตัดของพระผู้เป็นเจ้า นะครับ ดังนั้นครับผู้อธิบายได้อธิบายว่า แนวทางหรือมัซฮับของชาวอะลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ชื่อของชาวอะลิสซุนนะห์มีอะไรบ้าง 1. ซะลาฟีอาลุลหะดีษวัลอาซาร์ ตออิฟะมันซูเราะห์ อาลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ และก็มีเรื่องฟิรกอนาจียะห์ และมีอีกหลายชื่อหรือสวาดุนอาซอมนี่คือความ เขาเรียกว่าอะไรชื่อแตกต่างกันแต่ความหมายเดียวกัน แนวทางอะลิสซุนนะห์ยืนยันนะครับยอมรับแนวทางว่าจะต้องยืนยันคุณลักษณะทั้ง8ที่ได้กล่าวไปข้างต้นมีอะไรบ้างอัลลอฮ์ทรงมีความรู้ ผู้ทรงได้ยินผู้ทรงเห็นผู้ทรงมีอำนาจผู้ทรงมีความสามารถผู้ทรงพูดผู้ทรงมีพระพักตร์ทั้งหมดนะครับที่ได้กล่าวไปข้างต้น ดังกล่าวนี้ เป็นเครื่องยืนยันว่าหลักฐานก่อนหน้านี้ ที่มาจากอัลกุรอานและซุนนะห์มาทำลายหลักฐานความชุบฮะชุบฮะแปลว่า ข้อคลุมเครือ มาตอบโต้ข้อคลุมเครือของพวกมุตะอวีลีนก็คือพวกตีความ ในอดีตกลุ่มที่ตีความหนึ่งญะฮ์มียะห์ มุอ์ตะซิละห์และอาชัยรอห์และกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือมาตุรีดียะห์ นะครับที่ตีความตัวบทจากอัลกุรอานหะดีษจนกระทั่ง ถึงขั้นบางคนปฏิเสธตัวบทที่มีมานะครับนั่นคือการด้อยค่า อัลกุรอานและซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และนี่เอง จากสำนวนข้างต้นบ่งบอกถึงตัวมาตันที่มีความ สิริมงคลความจำเริญ นะครับมีบารอกะห์ ดังนั้นเนี่ยอยากจะฝากถึงผู้รับชมทุกท่านนะครับว่าคำว่าบารอกะห์ คนชอบไปตะบัรรุกกับคนที่มีความรู้นะโดยเฉพาะบ้านเราชอบตะบัรรุกโอ้โห กินน้ำลายบ้างไปลูบคำอาจารย์บ้างเพื่อจะเอาอะไร เอาบารมีเอาอะไรเนี่ยนั่น ไม่ถูกต้อง บารอกะห์จริงๆที่ถูกต้องคือความรู้และความรู้ที่มีบารอกะห์ต้องมาจากกอลัลลอฮ์วะกอละรอซูลุลลอฮ์ อัลลอฮ์ว่าและรอซูลว่านั่นคือความรู้ที่มีบารอกะห์จริงๆนะครับอัสรี พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกในอัลกุรอานว่าพระองค์อัลลอฮฺทรงอาลีมุนอาลีมุนแปลว่า รอบรู้ นะครับ ซูอินมินฮะกีกีเป็นผู้ที่รู้จริงถึงแก่นแท้ ไม่ใช่เป็นการกีนายะเปรียบเปยด้วยกับการตีความแบบผิดๆนะครับของกลุ่มหลงผิดในอดีต พระองค์อัลลอฮฺทรงบอกว่าพระองค์อัลลอฮฺทรงมีกอวียุนกอวีอะไร แข็งแรงมีพละกำลังนะครับเป็นผู้ที่มีพละกำลังที่แท้จริง นะครับไม่ใช่คำพูดแบบเปรียบเปยแล้วยืนยัน ตามตัวบทคือจบ นะครับ เช่นเดียวกันเรายืนยันว่าอัลลอฮ์ทรงมีกุดเราะห์กุดเราะห์แปลว่าความสามารถบอกว่าอัลลอฮ์ทรงได้ยินอัลลอฮ์ทรงเห็นพระองค์อัลลอฮ์ทรงพูดทั้งหมดนี้เรายืนยันตามตัวบทอัลกุรอานและซุนนะห์คือจบ ดังนั้นเนี่ยจึงไม่มีนะ จึงไม่มีที่บอกว่าไง <laughs> เนี่ยอัลลอฮ์เนี่ยไม่บนไม่ล่างไม่ซ้ายไม่ขวาไม่หน้าไม่หลังอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็อัลลอฮ์ต้องกินทิศต้องมีที่ ตัวบทกุรอานไม่ได้กล่าวถึงดังกล่าวเราก็จะไม่พูดถึงเรื่องนี้ มีกฎที่ผมเคยสอนไปก่อนหน้าคือนัฟยุนมุจมันก็คือปฏิเสธโดยรวมว่าอัลลอฮ์ไม่เหมือนสิ่งถูกสร้างส่วนการปฏิเสธแบบลงรายละเอียดต้องมีตัวบทมารับรองเท่านั้น นะครับเช่นอัลลอฮ์ไม่มีบุตร อัลลอฮ์มีบุตรไหมไม่มีบุตร อัลลอฮ์ไม่มีบิดามารดาดังกล่าวนี้เป็นการลงรายละเอียด หลักฐานที่มาจากอัลกุรอานหะดีษที่ยืนยันว่าอัลลอฮ์มีคุณลักษณะกุดเราะห์คุณลักษณะได้ยินคุณลักษณะการมองเห็นคุณลักษณะคำพูดดำรัสดังทั้งหมดนี้นะครับเป็นการทำลายข้อคลุมเครือของพวกบิดอะห์ ที่ตีความคุณลักษณะของอัลลอฮ์ในความหมายที่ไม่คู่ควรกับความยิ่งใหญ่ของพระองค์ด้วยกับการยกหลักฐานจากตัวบทอัลกุรอานเมื่อกี้ ดังนั้นเนี่ยหลักการศรัทธาของซุนนะห์หรือซะลาฟี จะมาจากไหนอัลกุรอานและหะดีษเท่านั้น ต้องหะดีษซอฮีฮ์ด้วยนะหะดีษดออีฟไม่ได้ นะครับ ผู้ประพันธ์ได้ยกตัวบทหลักฐานพระดำรัสของอัลเลาะห์ตะอาลาที่ว่าวะลิตุสนาอะลาอัยนีและเพื่อเจ้าจะได้ทำการสร้างให้อยู่ในสายตาของข้าอายะนี้เป็นสิ่งที่มายืนยันเครื่องยืนยันว่าอัลเลาะห์มีคุณลักษณะสองตา สองพระเนตร จากอายะอัลกุรอาน ยืนยันว่าอัลเลาะห์มีสองพระเนตร และสองพระเนตรเหมาะสมกับความยิ่งใหญ่ของพระองค์จริงๆนะครับ ความหมายที่นี้หมายถึงพระองค์อัลเลาะห์ทรง มองดูคอยดูอยู่ เช่นผมบอกว่าฮานีฟอยู่ในสายตาครูนะเดี๋ยวก่อน นะครับอย่าซนอย่างเงี้ยหมายความว่าไง ครูมองอยู่ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ปฏิเสธว่ามีตา นะครับ เป็นใช้เป็นสำนวนก็จริงแต่ความหมายก็ต้องยืนยันด้วย นะครับ เช่นเดียวกันครับพระองค์อัลเลาะห์ทรงบอกว่าวัสนาอินฟุนกะบิอะยุยีนา และเจ้าจงสร้างเรือนี้ ด้วยกับการที่เจ้าอยู่ในพระเนตรของข้าอยู่ในสายตาของข้า ดังนั้นเนี่ยแน่นอนครับมนุษย์ก็มีสายตาพระองค์อัลเลาะห์ก็มีตาแต่เราปฏิเสธถึงความไม่เหมือนกันไม่มีความสัมพันธ์กัน พระองค์ทรงมีก็ไม่เหมือนกับสิ่งถูกสร้างมีพระองค์อัลเลาะห์ทรงมีคู่ควรกับความยิ่งใหญ่ของพระองค์ส่วนมนุษย์ มีความบกพร่อง เช่นฮานีฟอาจจะต้องใส่แว่นไซฟุลเลาะห์ไม่ต้องใส่แว่นบางคนสายตายาวสายตาสั้นแต่สำหรับพระผู้เป็นเจ้านั้นสมบูรณ์แบบ นะครับ แล้วผู้ประพันธ์ได้ยกหลักฐานฮัตตายัสมะกะลามัลลอฮ์จนกระทั่งเขาได้ยินพระดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในซูเราะห์อัตเตาบะห์อายะห์ที่6นะครับ ด้วยกับคำพูดของอัลลอฮ์ตะอาลาที่ว่า จนกว่าเขาจะได้ยินพระดำรัสของอัลลอฮ์ และพระองค์อัลลอฮ์ทรงได้กล่าวว่าวะกัลลัมัลลอฮุมูซาตักลีมาและพระองค์อัลลอฮ์ทรงพูดกับมูซาจริงๆเพื่อลิอิสบาติซิฟะตินกะลามลิลลาห์ฮะกีกอตันเพื่อที่จะยืนยันว่าคุณลักษณะการพูดนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์อย่างแท้จริง อัลลอฮ์พูดได้ไหมเราต้องยืนยันว่าอัลลอฮ์พูดได้อัลลอฮ์ไม่ได้เป็นใบ้ซึ่งคุณลักษณะความเป็นใบ้นั้นถือว่าเป็นสิ่งบกพร่องดังนั้นจำเป็นต้องยืนยันให้กับอัลลอฮ์ถึงความสมบูรณ์ นะครับและเหมาะสมกับความยิ่งใหญ่ของพระองค์ นะครับและผู้ประพันธ์ได้จบท้ายด้วยกับ การยกตัวบทหลักฐานที่ว่าอินนามากาลุนาลิชัยอินอิซาอารดนาฮูอันนะกูละละฮูกุน ฟะยะกูน แท้จริงดำรัสของเราที่จะมีต่อสิ่งหนึ่งที่เราต้องการจะให้มันเกิดขึ้น เราต้องการจะให้มันเกิดขึ้นเราจะกล่าวว่ากุน เป็นเฟียอะไร เฟียรุนอัมมาชาอัลลอฮ์เฟียรุนอัม เป็นเฟียรุนอัมจงเกิดจงเป็น ฟะยากูลดังนั้นมันก็จะเป็นขึ้นมานะครับ เพื่อยืนยันคุณลักษณะอิรอดะห์ ความต้องการปรารถนาของพระผู้เป็นเจ้ามาชีอะห์พระประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าพระองค์อัลลอฮ์มีพระประสงค์จริงๆบนความยิ่งใหญ่และความเหมาะสมของพระองค์ ดังนั้น ผู้ประพันธ์คนนี้ อยู่ในยุคซะลัฟ นี่คืออะกีดะห์ของคนที่อยู่ในแนวทางซุนนะห์ ท่านได้ยืนยันถึงคุณลักษณะให้กับพระองค์อัลลอฮ์ด้วยกับตัวบทหลักฐาน และทำลายข้ออ้างของพวกชุบฮะห์พวกบิดอะห์ทั้งหลายที่โยนข้อคลุมเครือมาให้กับคนในยุคซะลัฟว่าเขาไม่ยืนยันบ้างเขาตีความบ้างทั้งหมดนี้เป็น สิ่งที่โกหกมดเท็จดังนั้นคนคนนี้ผู้ประพันธ์ได้อธิบายอันดับแรกเลยว่าแนวทางซะลัฟแนวทางอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ในการยืนยันคุณลักษณะให้กับอัลลอฮ์นั้นเป็นคุณลักษณะที่ฮะกีกอฮ์ คุณลักษณะที่แท้จริง แก่นแท้จริงๆที่เหมาะสมกับความยิ่งใหญ่บิลาตะรีฟะอินดะฮุมโดยไม่มีการบิดเบือนตัวบทหลักฐานเลยณที่พวกเขาวะลาตะตีละไม่มีการปฏิเสธเลยแม้แต่ตัวบทเดียววะลาตัชบีฮะไม่มีการให้ความคล้ายคลึงกับสิ่งถูกสร้างเลยวะลาตัคยีฟะและไม่มีการให้วิธีการให้กับพระผู้เป็นเจ้าเลยนี่คือแนวทางของ ซะลัฟ นะครับ หลังจากนั้นผู้ประพันธ์ก็ได้ยกตัวบทหลักฐานจากอัลกุรอานและซุนนะห์ นั่นเอง นะครับดังกล่าวนี้ ก็จะมาพูดก็คือเพื่อที่จะตอบโต้ใครบางทีเขาประพันธ์หนังสือเล่มหนึ่งในยุคสลัฟเพื่อตอบโต้กลุ่มที่หลงผิด นะครับให้ทราบนะตอบโต้กลุ่มที่หลงผิดในอดีตเพื่อแสดงจุดยืน เพื่อให้ความจริงได้ถูกสานต่อจนกระทั่งถึงเรา นั่นเอง และหลังจากนั้นท่านก็ยกตัวบทหลักฐานยกชุบฮาตข้อคลุมเครือของกลุ่มเหล่านี้ของพวกบิดอะห์มาและก็ทำลายมันด้วยกับตัวบทที่มาจากอัลกุรอานและซุนนะห์ที่ชัดเจนนะครับแน่นอนครับ ดังกล่าวนี้ทำให้สถานะของอุลามะท่านนี้มีความสมบูรณ์และยืนยันถึงแก่นแท้ว่า เราจะเชื่อในเรื่องอัสมาวะซิฟาต ของพระผู้เป็นเจ้านั้นต้องยืนยันด้วยกับอัลกุรอานและซุนนะห์เท่านั้น เตาฮีดมี3มีอะไรบ้าง1เตาฮีด รูบูบียะห์เตาฮีด อูลูฮียะห์และก็เตาฮีด อัสมาวะซิฟาตเรื่องอัสมาวะซิฟาตเรื่องนี้จะต้องมีตัวบทหลักฐานจากอัลกุรอานและหะดีษรับรองเท่านั้นนั่นคือจุดยืนของคนในยุคซะลัฟนั่นเองดังนั้นนะครับวันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนสำหรับพี่น้องที่ร่วมติดตามนะครับฝากบริจาคให้กับทางโรงเรียนนะครับในการที่จะก่อสร้าง หอพักให้กับนักเรียนเพื่อที่จะเป็นซอดะกอฮ์ญาริยะห์ ให้กับลูกหลานและก็คนในอนาคตสืบต่อไปเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวไว้ตามกันใน ตอนหน้าวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์